สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาอยู่ตี้ Local Bitcoin กันนะเจ้า วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำการซื้อ Bitcoin โดยบ่เสียตังค่าธรรมเนียมนะเจ้า โดยก่อนอื่นเนี่ยเราก็ลองไปที่ coin.co.th ก่อนนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าราคาบิทคอยน์เนี่ยก็อยู่ที่ 20,601 บาทนะเจ้า ส่วน Master Alex ใน Local Bitcoin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,390 บาทนะเจ้า แล้วก็มีลิมิตขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะเจ้า เราก็จะมาซื้อกันเลยนะเจ้า ก่อนอื่นเนี่ยในการที่จะซื้อนะเจ้าก็จะใช้ในของกสิกรในการซื้อนะเจ้า ซึ่งในเว็บกสิกรเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมกันนะเจ้าในการที่จะซื้อขายบิทคอยน์นะเจ้า การจะซื้อบิทคอยน์ในเว็บนี้นะเจ้าเป็นของสมาชิกรายย่อยนะเจ้าก็จะบ่มีค่าธรรมเนียมนะเจ้า ว่าง่ายๆก็คือเราได้เต็มๆเลย ตอนขายออกเนี่ยก็จะมีการเสียค่าธรรมเนียมเพียงน้อยนึง วันนี้เนี่ยเราก็จะมาซื้อแล้วก็ล็อกอินนะเจ้า คนใดที่ได้สมัครเว็บนี้ก็สามารถสมัครได้เลยนะเจ้า ลิงก์สมัครก็จะอยู่ตั้งลุ่มนะเจ้า ข้อดีของ Local Bitcoin เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะแลกเงินได้หลายรูปแบบนะเจ้า ก่อนอื่นเนี่ยเรามาหน้านี่นะเราก็ล็อกอินเข้าไปก่อน รอมาสักกำนะเจ้า เราก็กดล็อกอินเข้าไป ในนี้นะเจ้าก็จะสามารถแลกเงินได้หลายรูปแบบเมื่อเราเลือกนะเจ้า ซื้อขายกันแบบเสรีนะเจ้า บางเตื้อเนี่ยก็จะมีการลดราคานะเจ้า สามารถแลกเงินได้หลายสกุลเลย วิธีการคนใดสนใจก็กดเข้าไปที่ Buy นะเจ้า มันก็จะมีเงินหลายสกุลให้เราเลือก มาดูที่กสิกรนะเจ้า เราก็จะใช้ซื้อ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทนะเจ้า ไปตี้ซื้อนะเจ้า กดบายเข้าไป ใผตี้จะซื้อขายตั๋วนี้นะเจ้า ก็ต้องรอน้อยนึ่งนะเจ้า ใส่จ๋ำนวนเงินตี้เฮาต้องก๋านนะเจ้า แล้วก็เสร็จแล้วเฮาก็ตั๊กเขาไป อย่างเช่น Hello อย่างเงี้ย แล้วก็ส่งคำตอบไป แล้วก็เฮาก็รอสักกำเพื่อจะรอหื้อเขาตอบมานะเจ้า ก๋านตี้เฮาตั๊กไปเนี่ยก็เหมือนกับว่ารอเขาตอบมาเนี่ย เขาก็จะบอกว่าจะหื้อเฮาเนี่ยโอนเข้าบัญชีไหนซื้อ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้กสิกรกั๋นนะเจ้า ซึ่งรอเขาตอบกลับมาเนี่ย เฮาก็โอนตังไปต๋ามเลขบัญชีตี้เขาหื้อมาเลย นะเจ้า เขาก็จะส่งข้อมูลมา เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเฮาฮู้ข้อมูลอะหยังเสร็จแล้วนี่ เฮาก็ตอบเขาไปเหียหน้อย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เฮาก็ไปตี้กสิกรของเฮา ไปตี้กสิกรนะเจ้า เฮาก็กดโอนเงินปกติได้เลย โดยแอดบัญชีตะกี้ตี้เขาหื้อมานะเจ้า ตรวจสอบกรอกข้อมูลอะหยังหื้อเรียบร้อย แล้วเฮาก็กดโอนเงินไปหื้อเปิ้นได้เลยต๋ามปกติ แต่เฮาก็ต้องตรวจสอบหื้อดีก่อนนะเจ้า ก่อนจะโอนเงินดูบัญชีอะหยังหื้อดี พอโอนแล้วเนี่ย เฮาก็ไปส่งข้อความหาเปิ้น ตรวจสอบอะหยังหื้อดีก่อนนะเจ้า เพื่อจะแบบเป๋นก๋านส่งผิดส่งอะหยัง ดูเลขบัญชงบัญชีอะหยังหื้อดีนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นข้อมูลส่วนตั๋วเนาะ เฮาก็จะบ่หื้อกั๋นดู ก็เข้าไปกดโอนเงินได้ธรรมดาเลยนะเจ้า ปิ๊กไปหน้า Local Bitcoin นะเจ้า แล้วก็ส่งข้อความไปหาเปิ้นว่าเฮาน่ะได้ส่งสตางค์หื้อเขาเรียบร้อยละ แล้วก็รอสักกำเพื่อเขาโอนตังมาหื้อในระบบนะเจ้า คนนี้นะเจ้า เฮาก็เกยซื้อขายกับเขามา ก็จะมีก๋านหื้อเครดิต พอโอนไปหลายๆ เตื้อเนี่ย เฮาก็จะฮู้ว่าคนไหนเครดิตดี คนไหนเครดิตบ่ดีนะเจ้า แต่คนนี้เนี่ย ซื้อขายกับเขาแล้วก็ถือว่าเครดิตดีอยู่ เว็บนี้บางทีเขาก็มีก๋านลดราคานะเจ้า เฮาก็ต้องคอยติดต๋ามเฝ้าดูดีๆ นะเจ้า เพราะบางคนเขาก็จะฟั่งขาย เฮาก็ต้องกดเข้าไปแย่งซื้อเพื่อตี้จะได้ราคาถูก บางทีเนี่ยเขาก็จะจ๊านะ ก็เฮาก็กดไปหาเขาแหมกำ แนบไฟล์เอกสารก๋านโอนเงินไปหื้อเขาดูแหมกำ เพื่อตี้จะได้ยืนยันว่าเฮาเนี่ยโอนตังค์หื้อเขาแล้วนะเจ้า เฮามาตี้โปรแกรม Paint นะเจ้า ก็เพื่อตี้จะไปก๊อปหน้าตี้เฮาโอนเงินไปหื้อเปิ้นเนี่ย ส่งไปหื้อเขาแหมกำ เพื่อยืนยันว่าเฮาเนี่ยได้โอนสตางค์หื้อเขาแล้วนะเจ้า เปิ้นจะได้ฮู้ว่า เออ เฮาเนี่ยโอนสตางค์หื้อเปิ้นแล้ว มาตี้ Attach Document แล้วก็ทำก๋านเลือกไฟล์นะเจ้า ก็คือไฟล์ฮูปบักกี้นะเจ้า ตี้ยืนยันว่าเฮาเนี่ยได้โอนเงินไปหื้อเปิ้นแล้ว เฮาก็แนบไฟล์เข้าไป อาจจะส่งเมสเสจไปหื้อเปิ้นหน่อยว่า คอนเฟิร์มนี่เน่อ ดูหลักฐานก๋านโอนหื้อตรงนี้เน่อ อย่างเงี้ยเจ้า เนี่ยเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า บิทคอยน์มันก็เพิ่มขึ้นนะเจ้า ตั๋วนี้ก็สามารถโอนออกไปตี้ไหนก็ได้นะเจ้า หรือจะเก็บเอาไว้เพื่อรอมันขึ้นนะเจ้า โอนไปตี้ไหนก็ได้ หรือเก็บไว้รอมันขึ้นก่อนก็ได้ เหมือนกับเฮาเล่นหุ้น แต่ในนี้จะบ่เสียค่าธรรมเนียมนะเจ้า ซึ่งก็มีหลากหลายสกุลหื้อเฮาได้เลือกนะเจ้า แล้วก็โอนตังได้หลายรูปแบบ บ่ว่าจะเป๋น PayPal WebMoney MoneyBook หรือว่าแคชนะเจ้า แคชเนี่ยนี่ก็คือก๋านนัดเจอตั๋ว แล้วก็เอาตังค์หื้อกั๋นนะเจ้า สดๆ เลย วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำกั๋นเพียงเต้าอี้นะเจ้า ใผสนใจ๋ก็ฝากกดไลก์ แชร์ กดติดต๋าม ดูโฆษณา หรือจะโอนตังมาหื้อเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำช่องต่อไปก็ได้นะเจ้า วันนี้ก็ขอบคุณนักๆ ตี้ฮับชมเจ้า ขอบคุณเจ้า